สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำตัว Oppo Reno 4 นะคะ เป็นตัวใหม่ของทาง Oppo นะคะ มีจุดขายด้วยกัน 4 จุดขายค่ะ คือจุดขายแรกจะเป็น Camera Performance Design และ Color OS 7.2 นะคะ มาที่จุดขายแรกนะคะ เป็นตัว Camera ค่ะ ตัวนี้ Camera จะมาพร้อมกับ Portrait Night Fan นะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่นแรกนะคะที่สามารถถ่ายวิดีโอบุคคลในตอนกลางคืนให้ดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งสามารถเบลอฉากหลังได้ให้ดูมีมิติเหมือนเราใช้กล้องโปรนะคะ ซึ่งคู่แข่งนะคะถ่ายได้แค่ Night Mode ธรรมดานะคะ ซึ่งภาพที่ได้ก็ยังดูออกมาไม่โดดเด่นและไม่สามารถเบลอฉากหลังได้ด้วยนะคะ ต่อไปจะเป็น AI Color Portrait นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว AI Color Portrait ที่มีอัจฉริยะนะคะ สามารถจับโฟกัสแยกสีบุคคลออกจากฉากหลังนะคะ ของรูปภาพและวิดีโอได้อย่างชัดเจน และตัวนี้ยังมีตัว monochrome นะคะ ที่สามารถเลือกเก็บสีในวิดีโอหรือรูปภาพที่เราต้องการนะคะ ได้ 1 สีจาก 3 สีนะคะ โดยคู่แข่งไม่สามารถถ่าย monochrome ได้นะคะ ต่อไปจะเป็นAI Super Slow Motion นะคะ ตัวนี้นะ ตัวนี้นะคะสามารถถ่ายวิดีโอแบบ Slow Motion ได้สูงสุดถึง 960 frame rate นะคะ ซึ่งตัวนี้เลือกปรับได้ถึง 4 ระดับค่ะ ทำให้เก็บรายละเอียดได้ทุกวินาทีสำคัญนะคะ แล้วก็บันทึกรายละเอียดการเคลื่อนไหวได้อย่างชัดเจน เปิดประสบการณ์ใหม่ๆให้ลูกค้าได้ด้วยนะคะ ซึ่งคู่แข่งนะคะส่วนใหญ่ได้แค่ 240 frame rate ค่ะ หรือปรับได้แค่ 2 ระดับนะคะ หากอยากได้ 960 frame rate คู่แข่งต้องจ่ายมากกว่า 30,000 บาทนะคะ ต่อไปจะเป็น Ultra Steady 3.0 นะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบใหม่นะคะ ตัวนี้จะสามารถถ่ายวิดีโอกันสั่นแบบเวอร์ชั่นใหม่นะคะ ถ่ายได้ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังค่ะ แล้วก็ตัวนี้จะหมดปัญหาในการถ่ายวิดีโอนะคะ เคลื่อนไหวแค่ไหนก็ไม่สั่นนะคะ ซึ่งคู่แข่งนะคะถ่ายกันสั่นได้เหมือนกัน แต่ว่าเวลาถ่ายไปเดินไปนะคะ ภาพที่ได้ก็ยังดูสั่นนะคะ ยังทำกันสั่นได้ไม่ดีเท่ากับตัว Oppo Reno 4 นะคะ ต่อไปนะคะ จะเป็นตัว Performance นะคะตัวนี้ Performance นะคะจะมาพร้อมกับตัว AI Enhance Smart Sensor นะคะ Smart Spying Prevention นะคะ ตัวนี้นะคะ สามารถป้องกันข้อมูลส่วนตัวนะคะ ในที่สาธารณะได้อัตโนมัติค่ะ เมื่อบุคคลอื่นมามองจอเรานะคะ ช่วยป้องกันการแจ้งเตือนหน้าจออัตโนมัติค่ะตัวนี้และยัง ไม่ปรากฏข้อความนะคะ จนกว่าเราจะมาเปิดดูข้อความส่วนตัวของเราค่ะ ซึ่งคู่แข่งนะคะในราคาเดียวกันยังไม่มีตัว Smart Spying นะคะ ที่สามารถป้องกันข้อมูลส่วนตัวของเราในจากที่สาธารณะได้เหมือน Oppo Reno 4 นะคะ ต่อไป Smart Air Control นะคะ ตัวนี้สามารถเลื่อนดูแอปพลิเคชันนะคะ ได้โดยที่เราไม่ต้องสัมผัสหน้าจอนะคะ โดยการใช้ท่าทางนะคะ มือแค่ใช้มือปัดเลื่อนขึ้นนะคะ ก็สามารถรับสายได้แม้มือเปียกนะคะ ซึ่งคู่แข่งไม่สามารถทำได้ค่ะตัวนี้ ต่อไปนะคะ CPU ตัวนี้จะเป็นตัว CPU Snapdragon 720 นะคะ เป็น CPU แบบใหม่นะคะของทางเรา ซึ่งตัวนี้นะคะสามารถ เพิ่มประสิทธิภาพ ได้มากยิ่งขึ้นนะคะ ถึง 45% นะคะตัว CPU และตัว GPU นะคะ สามารถเพิ่มประสิทธิภาพได้ถึง 20% ค่ะ ประมวลผลได้อย่างรวดเร็วนะคะ กราฟิกเกมลื่นไหลมากยิ่งขึ้นไม่กระตุกนะคะ ซึ่งคู่แข่งนะคะยังใช้ Snapdragon 712 แบบเดิมนะคะ ซีรีส์เดิม CPU และ GPU นะคะ ต่ำกว่า Reno 4 นะคะ ต่อไป จะเป็นตัว VOOC 4.0 นะคะ VOOC Flash Charge 4.0 เปิดไฟได้ 30 วัตต์นะคะ ตัวนี้นะคะชาร์จเร็วนะคะ 20 นาที ได้แบตเตอรี่ 50% นะคะ ชาร์จ 56 นาทีนะคะ ได้แบตเตอรี่ 100% ค่ะ ตัวนี้ได้ความปลอดภัยถึง 5 ชั้นนะคะ ได้การรับรอง ชาร์จเร็วและปลอดภัยนะคะ ซึ่งคู่แข่งชาร์จช้ากว่า แล้วก็ ยังไม่ได้รับรองในเรื่องความปลอดภัยนะ ต่อไปมาที่ดีไซน์ค่ะ ดีไซน์ตัวนี้ เบาบางนะคะ เบาบางเพียงแค่ 7.7 มิลลิเมตรค่ะ แล้วก็เบาถึง 165 กรัมนะคะ ดูมีสไตล์เทียบเท่ากับ High End นะคะ ตัวนี้ใช้งานได้ตลอดทั้งวันไม่เมื่อยมือนะคะ คู่แข่งใช้ดีไซน์แบบเดิมค่ะ แล้วก็น้ำหนักยังหนักกว่านะคะ จะพกพาทำกิจกรรมต่างๆ ก็ยังไม่สะดวกนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้นะคะสีนะคะมาพร้อมด้วยกันถึง 2 สีนะคะ จะเป็น Galactic Blue นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะผิวสัมผัสสุดพิเศษค่ะ มีความเปล่งประกายดุจแพรผ้าไหมนะคะ ป้องกันรอยนิ้วมือด้วยนะคะ ตัวนี้ แล้วก็อีกสีหนึ่งจะเป็นตัว Space Black นะคะ สีดำทำให้ความสุขุมทรงพลังนะคะ น่าค้นหาราวกับท้องฟ้ายามค่ำคืนค่ะ แล้วก็ลวดลายตัวนี้จะมีเฉพาะเอกลักษณ์เฉพาะตัวด้วยนะคะ ซึ่งคู่แข่งนะคะยังมีสีสันแบบเดิมเกือบทุกรุ่นนะคะ เนื้อสัมผัสวัสดุก็ยังดูไม่หรูหราเหมือนพลาสติกธรรมดานะคะ
เธอจะสนใจแบบไป สกินนะครับ
ตัวนี้นะคะหน้าจอนะคะ ตัวนี้หน้าจอจะปลอดภัยนะคะ แล้วก็นวัตกรรมแบบใหม่นะคะ ลวดลายใหม่ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของ Oppo นะคะ พื้นที่หน้าจอ 90.7% สีสันสดใส และได้การรองรับจาก SGS นะคะ ได้การรองรับในเรื่องการตัดแสงสีฟ้านะคะทำให้การใช้งานแบบหน้าจอได้ยาวนานมากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งยังมาพร้อมกับตัว AMOLED สีสดคมชัดด้วยนะคะ ซึ่งคู่แข่งไม่ได้การรองรับในเรื่องของจอนะคะ ต่อไปจะเป็น Color OS 7.2 นะคะ ตัวนี้จะมาพร้อมกับ Super Power Swing Mode นะคะ ตัวนี้นะคะโหมดประหยัดแบตขั้นสูงสุดนะคะ เพิ่มการใช้งานได้อย่างยาวนานมากยิ่งขึ้นล่ะค่ะ แล้วก็สามารถเลือกฟังก์ชันได้ 6 ฟังก์ชันนะคะ และแสดงเวลาการใช้งานที่เหลือให้ทราบอีกด้วยนะคะ การใช้งานแบตเตอรี่ให้ยาวนานที่สุดเนี่ย ด้วยแบตเตอรี่เหลือเพียงแค่ 5% นะคะ ตัวนี้ยังสามารถคุยไลน์ได้ถึง 90 นาทีนะคะ ซึ่งคู่แข่งยังไม่สามารถ ทำได้นะคะ จะมีแค่โหมดประหยัดแบตธรรมดานะคะ ซึ่ง ใช้เวลาได้น้อยกว่า Oppo Reno 4 นะคะ ต่อไปจะเป็น Oppo Lab นะคะOppo Lab ค่ะ Oppo Lab ตัวนี้จะช่วยในการตัดสินใจนะคะ และแก้ปัญหา ที่เราตัดสินใจได้ยากนะคะ ให้เป็นเรื่องง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ ไม่ว่าเราจะตัดสินใจว่าวันนี้เราจะกินข้าวอะไร หรืออยากฟังเพลงอะไรนะคะ ก็สามารถทำได้โดยที่มีแอปพลิเคชันตัวนี้เลยค่ะ ซึ่งคู่แข่งไม่สามารถทำได้นะคะ ถึงอยากได้ผู้ช่วยในการตัดสินใจก็ต้องโหลดแอปเข้ามาเพิ่มให้ดูยุ่งยากนะคะ ต่อไปนะคะ Quick Return Bubble นะคะ ตัวนี้เป็นโหมดการอัปโหลดนะคะ แพลตฟอร์มช่วยให้สามารถใช้ฟังก์ชันอื่นๆ ในขณะที่รอดาวน์โหลดได้นะคะ ซึ่งคู่แข่งตัวนี้ไม่สามารถทำได้นะคะ แล้วก็สำหรับลูกค้า LKA นะคะ ตัวนี้ทาง Oppo Support นะคะผ่อน 0% 6 เดือนค่ะ แล้วก็สามารถใช้โค้ดของ Oppo ได้เลยนะคะ